ครับ มิวเอ็กซ์ เข้าใหม่ ยี่สิบหก คันครับ คือตัวนี้เลยครับนะตัว สามจุดศูนย์ Navi ครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัวขับ สอง จะเข้ามาวันนี้นะครับนะทั้งหมด ยี่สิบหก คัน สอง คันนี้เข้ามาก่อนเลยเอามาถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันหมด สีเดียวกันหมดนะครับ เป็น ปี สองพันสิบแปด เนาะ ตัวนี้เลขไมล์ก็จะไล่เลี่ยกันนะครับนะตัวแสนแสนหนึ่งหมื่นประมาณนี้ครับ ไม่ต่ำกว่าแสนก็มีนะครับนะใครไวกว่าได้ก่อนราคานะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ใครไวกว่าได้ก่อนเลยนะครับนะจะเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบหก คันขอย้ำบ่อยๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับ ราคาดีๆนะได้เครื่อง สามจุดศูนย์ ด้วยเป็นตัวขับ สอง กับป้ายทะเบียนสวยๆ สอง คันนี้เลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศเลย อยากได้ติดต่อมาเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยผมเหนือเหนือครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงทั้งคันเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของรถครอบครัวมือสองแมนเพชรยนต์นะครับก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับหายหน้าหายตาไปนานนะครับกดติดตามไปด้วย วันนี้ก็จะพามาอัปเดตสำหรับตัว มิวเอ็กซ์ ที่กำลังจะเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบหก คันครับเราเหมามาเลยนะครับใครไม่รู้แหละเป็นเจ้าตลาดแต่เราไปเหมามาแล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ไล่เลี่ยกันนะครับกับป้ายทะเบียนสวยๆเลยเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะครับทั้งหมด ยี่สิบหก คันสีเดียวกันเลยนะครับแล้วก็รุ่นเดียวกันเลยนะ สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับได้เครื่องโอ้โหเครื่องใหญ่ด้วยนะใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมความเดิมก่อนเลยนะทั้งสองคันนี้ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพหรือการชงนะครับจะได้เห็นสภาพแรกเข้าเนาะก็ธรรมดาครับรถมือสองต้องผ่านการใช้งานมาแน่นอนนะครับแต่อยากเห็นความเดิมของเขานะครับว่ามีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือไม่นะครับตัวแก็บนะครับระหว่างกันชนด้านหน้าไม่มีอ้าแน่นอนนะครับนะสวยๆแจ่มๆตัวนี้เลยครับล้อแม็กแจ่มอยู่แล้วนะสวยทั้งสี่ล้อนะครับตัวนี้เป็นยางกูสเอียนะครับให้ดูก่อนขอบ สิบแปดอ่าตัวแม็กขอบ สิบแปด ยางกูสเอียมาในขนาดยางครับนะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะอันนี้เป็นยางปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับนะผมดูจากสภาพยางแล้วน่าจะได้เปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเลยนะครับนั้นน่าจะเปลี่ยนให้ยกล็อตเลยนะทั้ง ยี่สิบหก คันนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยสันเหลี่ยมฝากระโปรงนะครับกระจังด้านหน้าเนาะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับก็เป็นในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยครับ daytime แจ่มๆเลยนะไอ้พวกโคมไฟเห็นที่เป็นเหลืองๆไหมเดี๋ยวผมขัดออกให้นะครับบอกเลยว่าใสกลิกแน่นอนสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับและที่สำคัญกับป้ายทะเบียนคันแรกกันเลยครับหนึ่งหกหกเก้านะไฟตัดหมอกครบจบคิ้วโครเมียมให้แล้วเรียบร้อยกับอีกคันหนึ่งครับนะเก้า ศูนย์ สาม สาม นะป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยก็ป้ายทะเบียนกรุงเทพทั้งหมดเลยนะทั้ง ยี่สิบหก คันนะครับ บอกเลยว่า ใครไม่ดูพลาดแน่นอนใครไวกว่าได้ก่อนนะน่าจะมีผู้โชคดี ยี่สิบหก คนนะครับนะ ยี่สิบหก คนเท่านั้นนะครับหรือใครอยากตัดสดเข้ามาตัดสดได้นะครับก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มทั้งสองคันเลยกระจังด้านหน้าตัวอะไรครับไม่มีอาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของตัวบันไดนะคันนี้ก่อนเลยครับนะบันไดไม่มีการแตกหักในส่วนของตัวคลาสสี่นี่คือรถ ppv นะครับไม่ใช่ suv นะ ppv ล้ออะไรครบจบแน่นอนมีทุกคันคู่มือมีครบทุกหมดทั้งหมดนะ คู่มือมีครบทั้งหมดนะครับนะทั้ง ยี่สิบหก คันเลย นะครับเราก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับนะสวยๆแจ่มๆกล้องถอยชัดๆออปชั่นจัดเต็มแน่นอนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับนะว่าออปชั่นมีอะไรบ้างนะสำหรับตัวเนวินะครับมา ในส่วนของการเปิดฝาท้ายนะครับนะก็เป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับนะไอ้รอยขีดข่วนพวกนี้บอกเลยว่าหายแน่นอน อย่าให้ผมขัดนะป้ายแดงอายเลยแหละนะครับและที่สำคัญด้านหลังอาจจะสกปรกนิดนึงนะครับอาจจะมีฝุ่นมีอะไรเนาะที่เอามาถ่ายก็อยากให้เห็นความเดิมนะครับหน้าจอนะครับนี่จอกลางมีให้แล้วเรียบร้อยครับสามารถเชื่อมต่อเป็นทีวีดิจิตอลได้เลยนะ ดูผ่านดาวเทียมได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองหลังนะครับ มีกล้องบันทึกในตัวแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับนะสภาพของแดชบอร์ดครับตัวพลาสติกโอ้โหนะใสไหมสวยไหม ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปดูนะไอ้พวกฝุ่นพวกนี้นะ ออกหมดแน่นอนนะครับนะอยากให้เห็นความเดิมของตัวพลาสติกพวกอะไรพวกนี้นะดีๆนะครับช่อง ดี ซี สองโวลต์อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ก็ให้มาเยอะอยู่นะนะครับถือว่าสวยเลยตัวลังเชือกนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยอ่าตรงนี้ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่แต่ให้ดูอ่าให้ดูสภาพหัวน็อตก่อนนี่ครับเก็บแบบนี้เลย นี่ครับเก็บแบบนี้ทุกคันนะครับนะผมกำลังจะอ่าใส่รถเทรลเลอร์มานะครับ เทรลเลอร์ทั้งหมดครับ สี่คันโอ้โหนะเทรลเลอร์สี่คันครับ ขน mu-X มาอย่างเดียวเลยนะเราก็ไปเหมามาแล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าเรื่องเครดิตเราไม่มีเคครับ นะครับซื้อสดตัดสดมาอย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่าใครจะเป็นเจ้าเจ้าตลาดรถ ในส่วนของรถครอบครัวนะแต่เพชรยนต์บอกเลยว่าเราไปดูแล้วว่ามันเป็นรถเกรด A ทั้งหมดเรา ยกล็อตมาเลยนะครับอันนี้ก็ได้ล็อตมาทั้งหมด ยี่สิบหก คันนะครับก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มเนาะ ในส่วนของคันนี้นะครับก็ด้านข้างนะทั้งซ้ายและขวานะครับถามว่าเก็บงานเยอะไหมมันไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าเอามาแล้วเอามาทำสีนะครับนะทั้งคันนั้นเราไม่เอามาเพราะว่ามันมันจะไม่ใช่รถเกรด A นะครับมันไม่มันจะไม่ใช่รถเกรด A ตัวนี้เป็นยางกูสเอียเหมือนกันนะครับ ขอบ สิบแปด เหมือนกันแต่ปีนี้เป็นปี ยี่สิบสอง นะครับนะส่วนคันแรกที่ผมถ่ายเป็นรถเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ตัวยางนี้อยู่ในสภาพดีนะก็เข้ามาชมกันได้นะครับผมอยู่มีนบุรีเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับเข้ามาชมเข้ามาดูกันได้นะครับตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีตัวแน่นอนนะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ในช่องของตัว ดี ซี สองโวลต์นะครับ ยู เอส บี มีมาให้นะให้มาหนึ่งแอมป์นะด้านล่างให้มาสองแอมป์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแล้วก็จอกลาง นะครับนี่เลย นะครับมีให้แล้วเรียบร้อยนี่คือรถหน่วยงานครับแอร์หลังครบจบนะครับแล้วพร้อมกับลำโพงนะซ้ายขวามีมาให้แล้วเรียบร้อยอันนี้ไม่ได้ไปติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นในส่วนของรุ่นเขาที่มาจากทางโรงงานเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยนะครับและที่สำคัญนะขออนุญาตเอากุญแจแป๊บหนึ่งนะครับ มา ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับนะแต่เอามาถ่ายกลัวอยากให้เห็นสภาพแรกเข้ากันนะครับนะผมมั่นใจว่ารถผมนี่เกรด A แน่นอนเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction แล้วก็มีในส่วนของ อ่า cruise อ่าไม่ใช่ cruise control อ่า cruise control นะครับ cruise control มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับพวงมาลัยรอยแหวนโขดแทบไม่มีเลยนะ ผมขออนุญาตเหยียบเบรกกดสตาร์ทครับ อ่าเครื่องยนต์ isuzu ใครเป็นสาวกนี่ จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับนะเครื่องยนต์แน่นอยู่แล้วนะครับนะขออนุญาตเปิดแอร์แป๊บนึงนะครับ โอ้โหลมลมดีนะครับนะลมดีบอกเลยว่าลมดีมากนะครับตัวนี้เลขไมล์แสดงที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะครับ เข้ามาชมกันก่อนได้นะครับนะ แต่อย่าเพิ่งใครใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับส่วนมากบอกว่า ผมขอจองหน่อยผมขอจองหน่อยผมยังไม่ให้จองนะครับผมขอสอบถามรายละเอียดข้อมูลก่อนว่าสามารถซื้อได้หรือไม่นะครับ สามารถซื้อได้หรือไม่นะค่อยจองมาอย่ามันเสียเวลากันนะครับทั้งคู่เลยนะทั้งผมแล้วก็คนซื้อเนาะก็ตัวนี้ก็บอกเลยว่า Navigator นะครับนะ เอส ดี card ในตัวแล้วเรียบร้อยมี Navi ในตัวนะครับครบจบเลยนะแล้วก็ในส่วนของเกียร์ถอยก็ถือว่าชัดๆแบบนี้เลยนะครับนะเส้นบอกระยะมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองหลังนะครับนี่เขามีกล้องในตัวให้แล้วเรียบร้อยอันนี้คือกล้องของแท้นะครับ จากทาง isuzu เลยนะนี่ครับตัวตัวตัวกล้องเขาอยู่ตรงนี้นะ ตัวกล้องเขาอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกล้องบันทึกด้านหน้าในตัวแล้วเรียบร้อยนะครับนะกดปุ๊บนะครับอ่าตรงนี้ภาพก็จะหายก็จะเป็นในส่วนของหน้าจออย่างเดียว นะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์พร้อมกันกัน นะครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนเนาะ ออปชั่นเหมือนกันทุกอย่างครับนะแดชบอร์ดเป็นลายไม้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกเป็นกระจก ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของตัวล็อกความเร็วลงที่ลาดชันนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อย auto run มีครบจบครับกระจกพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับและสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของอีกคันหนึ่งนะครับนะกับป้ายทะเบียนหนึ่งหกหกเก้านะครับนะสวยเหมือนกันนะครับสเปคเหมือนกันเลย นะครับถามว่าแตกต่างจากตัว The Onyx ไหมไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับตัว The Onyx แค่เป็นชุดแต่งเข้ามานะครับนะในส่วนของตัวสเกิร์ตเนาะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตตัวนี้ก็ได้เครื่อง สามจุดศูนย์ แล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคันนะสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆแบบนี้ภายในไม่ได้ช้ำนะครับ บอกเลยว่าเอาขออภัยนะครับ เนี่ยภายในไม่ได้ช้ำนะครับ นี่เลยโอ้โหดีมากนะสภาพโอเคเลยนะสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยจอมีให้ครบจบจะเข้ามาทั้งหมดยี่สิบหกคันนะครับ ใครไวกว่าได้ก่อนนะครับ คุณแมนครับดูให้ผมหน่อยนะครับผมอยากได้ไมล์น้อยที่สุดนะรีบติดต่อมาคลิปนี้รันแล้วนะใครเห็นรีบติดต่อมาได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับเบาะก็ถือว่าโอเคเลยนะเกียร์ออโต้งามๆเจ็บๆแบบนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ทั้งสองคันกันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะทั้งสองคันนี้แต่ผมอยากให้เห็นสภาพแรกเข้านะครับฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับนะฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยเนาะแต่แบตเตอรี่ผมสั่งมาแล้วทั้งหมดยี่สิบหกลูกนะครับก็สองคันนี้ผมบอกว่าเอาใส่ให้ผมก่อน นะครับนะผมจะเอามารีวิวให้ลูกค้าอันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เลยนะครับเปลี่ยนเมื่อกี้เลยนะทั้งทั้งหมดเลยนะครับ เราสั่งมาแล้วทั้งหมดยี่สิบหกลูก ได้แบตก้อนใหม่ครับแล้วก็ในส่วนของของเหลวเนี่ยผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับรอยน้ำรอยน้ำมันเยิ้มรอยอะไรไม่มีแน่นอนนะครับนั่นแล้วก็คานด้านข้างครับ ส่วนหัวน็อตโอ้โหอยากให้เห็นเหลือเกิน หัวน็อตครับสวยไหม นะครับคานด้านข้างครับ คานหน้าหม้อน้ำมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับห้ามใหม่มานะ ห้ามใหม่มาเด็ดขาดต้องมีร่องการใช้งานอย่างนี้ครับ เนมเพจสวยๆมอกอยู่ครบ นะครับแยกโซล่าอยู่ตรงนู้นนะครับโอ้โหหัวน็อตสวยทั้งสองฝั่ง นะครับ ทั้งสองคันเลย นะครับนี่คือรถเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน นะครับแบตเตอรี่ได้ก้อนใหม่ทั้งหมดนะครับ ผมบอกเลยว่าผมล้างนี่ป้ายแดงหายแน่นอนนะสำหรับห้องเครื่องนะเดี๋ยวผมยังไม่สปาเฉยนะ เอามาถ่ายคือคือกลัวจองไม่ทันกันนะจะมีผู้โชคดีทั้งหมดแค่ยี่สิบหกคนเท่านั้นนะครับสำหรับกระบะนะครับนะ สามจุดศูนย์ เนวินะขับสองนะครับปีสองพันสิบแปดทั้งหมดนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ทั้งหมดเหมือนกันนะสภาพเหมือนกันเลยนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ ด่วนๆนะครับก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของการชงการ คิว ซี นะครับนะหลังจากวันนี้ที่ผมถ่ายไปวันที่สิบสองนะครับ วันที่สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่ะสิบห้าแล้วกันนะครับรถน่าจะ ชงเสร็จครบทั้งหมดนะยี่สิบหกคันเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรวมกันให้ดูอีกนะครับวันนี้ ใครไวกว่านะครับหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์อยากอะไรสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับหน้าก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับจะได้พารถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ